พี่ชอบฟังสด
ฮะได้เลย ชอบสดๆฮะ
โอเคได้ ไปเอาย
เฮ้ย
สู้มือแล้วเนี่ย
ชอบจริงป่ะครับ
เดี๋ยวเก
อ๋อิ
น
โทษทีพี่โทษทีโทษที
โจอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็น
สวัสดีค่ะ
หืมเหม็นมาเลยอ่ะอย่างงี้ไม่ได้แล้วอย่างงี้เหม็นเหม็นอย่างงี้กูคุยกันไม่
ไม่ ไม่
อันนี้
ได้ละ
อันนี้เป็นเพื่อนเพื่อนที่อยู่ประเทศ
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。
หรือว่าเขาบังคับซื้อสามชุดไม่เกี่ยวปะ
ต้องซื้อเป็นชุดไม่ใช่เหรอพี่
พี่เฉินบอกว่าเฮ้ยถ้าตัวเดียวหนึ่งล้าน
เออพี่งั้นก็น่าจะตัวเดียวป่ะวะ พี่
เออกูงงว่ะข่าวสารคนคนละอันเลยอะตอนเนี้ยมึงกับมึงกับพี่เฉินเนี่ย
พี่ลองพี่ลองโทรถามพี่เฉินนะป่ะ ไม่ก็ผมก็ผมเห็นใครซื้อเขาก็ต้องซื้อเป็นชุดไม่ใช่เหรอแต่พี่เอาจากพี่เฉินนะถูกแล้วเพราะผมอะรู้ไม่รู้ไม่ค่อยเยอะ
อ่า
พี่ต้องถามพี่เฉินนะว่าซื้อเป็นตัวได้เปล่าแต่ผมว่าแต่ผมก็เห็นเขาบอกว่าตัวเท่านู้นเท่านี้แต่สุดท้ายเขาก็ขายเป็นชุดตลอดนะพี่พี่นึกออกปะ
เออ ไม่ที่เขาบอกอะที่เขาบอกคือว่าถ้าซื้อเป็นชุดอะเขาจะลดให้มึงเข้าใจปะมันเหมือนทางเลือกว่าสมมติถ้ามึง
อ่า
คนไหนคือนางฟ้าอุ๊ยอุ๊ย
ซื้อสามสามตัวคือมึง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 ได้ส่วนลดแค่นั้นเองดีกว่ามึงไปซื้อทีละตัวเข้าใจปะ
อ่า อ่าถูกพี่ถูกงั้นพี่ก็ซื้อเอาให้เขาซื้ออะ
เป็นม้า
ลองกูเดี๋ยวกูลองถามบางอีกรอบหนึ่ง
ใช่ฮะสวมหน้ากากที่
ได้พี่ได้
ขวัญ
เป็นม้าปุ๊บเขาเริ่มพยศแล้วก็ใกล้จากแล้วเขาทำท่าแบบ
ไหนใครอยากฟังเพลงครับ
สวัสดีเจ้าค่ะ
มีใครอยากฟังเพลงบ้างครับเนี่ยในทวิตเนี่ย
น้องอยากฟัง
เนี่ยครับพี่ผมเขาอยากมาร้องให้ฟังอ่ะ
ฮะ เฮ้ยเสียงมัน ใคร
สวัสดีเจ้าค่ะ
เสียงเหมือนบ๊ะจ่างเลย
อย่าบอกนะว่าพี่ชอบ
มีอาหารปะครับ มีอาหารปะครับ
โอเลี้ยง
ใช่เอ้า
มีอาหารปะครับมีอาหารปะครับ
เอ้า
มีอาหารปะครับ
เอ้าโลกมันกลมหรือสังคมมัน
มีอาหารปะครับ
ไม่มีอาหาร
บีบ
เอาอะไรครับเอาอะไร
มีอาหารปะครับ
ฮะ
ครับเอาอะไรเอาอะไร
หกหนึ่งหกครับ
โลกมันกลม
เฮ้ยไม่ทำไมขาเขาลอยอ่ะกล่อง
อยากอยากกินอะไรครับอยากกินอะไร
พี่โอเลี้ยงเอาเอาเบอร์มานี่
อยากกินสเต็กครับ กินได้แต่สเต็กครับ
จะบอกเออรีอาบอ
อ่า
ไม่มีครับไม่มี
กว่าพี่มาที่นี่เหมือนกัน
สามศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับ
คุณมีสเต็กไหมครับคุณ
สามศูนย์ห้าห้าศูนย์
ครับ
เอาอะไรก็ได้ครับผมจะตายละหกหนึ่ง
ว่าทำไมมาบ๊ะจ่างมาเที่ยวเหรอ
อ่าได้ได้
หก
ใช่มาจากมานี่แหละ
อ๋อ อ่ะแล้วใครใครใครใช้ทวิตเตอร์ชื่ออะไรนางฟ้าอะไร
โดนหลอกเธอลวงหลอก
เอ้ย
เธอจิ้มจุ่ม
ฮะ
ฮะ
อะไรคือจิมอะไรจิมจุ่มอะไร
จิ้มจุ่ม
ฮะ
อ๋อบอกว่า ดัดเพลงเขานิดหน่อยอะ
เอ้า แต่เพลงเขาดีนะ
ไหนอะจะจะให้จะให้ฟังเพลงอะไรคะ เพลงอะไรหลอกๆอะไรใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่เมื่อกี้มีคนโพสต์อะไรไม่รู้บอกว่าจะฟังเพลงก็เลยที่เนี่ยอะไรทวิตเตอร์นางฟ้าอะไรไม่รู้
อ๋อบ๊ะจ่างนี่แหละอยากฟังเพลง
อุ้ยเพลงอะไรครับ
เพลงอะไรก็ได้อะ
มีอะไรให้ไหมมีอะไรแลกเปลี่ยนไหม
คือบ๊ะจ่างเพิ่งโดนหลอกมาอยาก
อ่า
เดี๋ยว
อยากจะฟังอะไรเพลงที่แบบโดนแบบโดนหลอกแบบ
เดี๋ยว นี่บ๊ะจ่างเหรอ
ไม่เอา
เจ็บเลยอะ
สวัสดีนะคะ
บ๊ะจ่างจำอโนด้าได้ปะ
อ่ะหือ
งงงง
อาโน
อโนด้า
อาโนพี่ที่เคยเจอกลางวันแล้วพาไปจกปูนรอบหนึ่งใช่ไหมคะเอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เมือง
อ่ะผมรอ
โน
เวทมนต์อะ
ฟังเพลงอยู่นะครับเนี่ย
เมืองเวทมนต์อะ
อ๋อเมืองเวทมนต์
ที่อโนด้าเป็นหมอ
อ๋อสวัสดีฮะ
สวัสดีครับจำได้หรือเปล่า บ๊ะจ่างบ้านสลิธีริน ใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่ปะวะ ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่เออไม่ไม่รู้ละ
อ่ะแล้วสรุปใครใช้ทวิตเตอร์ชื่อนางฟ้าอะไรจะฟังเพลงอะไรใคร
ไปแล้วไปเจอกันบ๊ะจ่าง
ไว้เจอกันค่ะพี่
ครับ
ไม่เป็นไรพี่ร้องเลยผมอยากฟังเอง
อ่ะโอเค
ขอเต็มเพลง
ขอเต็มเพลงด้วย
ใช่พี่
ไม่มีดนตรีไม่มีกีตาร์ด้วยนะเอาจริง
ไม่ไม่เป็นไรพี่
อ่าได้เลย
โอเคได้
ชอบสดๆฮะ
ไปเอาสู้มือแล้วเนี่ย
ชอบเพลงป่ะครับ
เดี๋ยวเกิน
โทษทีพี่โทษที
โจอันนี้อันนี้อันนี้เป็น
สวัสดีค่ะ
เหม็นมาเลยอ่ะอย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้เหม็นเหม็นคุยกันไม่ได้ละ
อันนี้เป็นเพื่อนเพื่อนที่อยู่ประเทศนู้นของพี่นะเขา
ใช่
เพื่อนผู้หญิงเขาเยอะมากนะโจเอาจริง
สวัสดีครับ
ไม่ชื่ออะไรหรอคะเนี่ย
ชื่อบางแซมครับ
พี่บางแซมยินดีให้รู้จักนะคะ
ครับ
สวัสดีครับบางแซมสวัสดีครับ
ครับ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะบางแซม
พี่พี่พี่ซาร่าพี่พูดนี่คือกบจางหมดเลย
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณซาร่า
พี่ไม่ต้องพูดค่ะไม่ต้องพูดค่ะพี่คนนี้
แซมเอ้ยแซม
ยินดีทุกคนมากเลยครับขอบคุณมากนะครับ
ยินดี
แซมเอ้ย
โอ้โห
อ๋อพี่
มึงอยู่ไหน
โจนาธานวินทอม
มึงอยู่ไหน
จะไป
มึง
แรงเขียวครับ
มึงมาแลนเหลืองก่อนเลยด่วนเลยด่วนสุด
รอสักครู่
มึงชอบมึงชอบมึงฟังไว้
โอเคกำลังไปกำลังไปเลยด่วนๆเลย
นี่มาอยู่กับมาอยู่กับแก๊งนี่บ่อย
มาด้วยดีมาด้วยดี
ขับรถ ขับรถ
ร้องเลยครับร้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยวจะมีคนเฮี้ยมาละร้องก่อนเลยครับเดี๋ยวมัน
มามาตอนไหน
โอเคได้
บรรยากาศไม่ดี
ฮุกหนึ่งได้ไหมแค่ฮุกหนึ่งได้ไหม
ได้ครับได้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 
อ่าอ่าอ่าโอเค
เอ้ย
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอก
จะบอกว่าเหมือนต้นฉบับไอสัตว์เขาเป็นต้นฉบับกูลืม
โดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้าย
เฮ้ย
สุดท้ายแล้วเป็น
เรามาได้ไงเนี่ย
เธอทิ้งตัวฉันไปแต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้วกับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองออกเธอหลอกกันเธอทำร้าย
เอ้า มันไม่ดูลุงแล้วเหรอ
สุดท้ายต้องทำไง
กูดูอยู่แล้วเนี่ยลุงเนี่ย
เมื่อคนคิดจะไปก็คงไม่รั้งฉันไม่รั้งเธออีกแล้ว
โอเคครับ
โอ้ยพี่ร้องเพราะแบบต้นฉบับอีกแล้วเนี่ย
ไม่แต่เดี๋ยว
เพราะมากเลยค่ะ
สิบแปด สิบแปดนี่จะร้องร้องเต็มนะสองเพลงนะงานวัดมิวสิกนะอย่าลืมนะครับ
วันที่สิบแปดกี่โมงคะพี่
ใช่ ไม่รู้ว่าขึ้นกี่โมงดูไลน์อัพ
ตีห้าครับขึ้นรอบ
ตี
เวอร์
เช้าขึ้นตีห้าขึ้นมอมลา
ห้า
เวอร์
ข้าวต้ม ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เอ้ยแล้วเขาเอ้ย
ใครจะฟัง
แปด
แล้วข้างบนอะไรอ่ะ
ตีห้าไปถามตีไว้โจ
อะไรนะพี่
อืม
อะไรนะพี่
ใครจะฟังวะตีห้า
พี่เลี้ยงเดี๋ยวงั้นพี่บอกจ่างด้วยนะพี่เลี้ยง
เอามี
ได้ได้
บอกว่ากี่โมงอะไรยังไงพี่ลืมชัวร์ๆใช่ไหม
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
เต้นอย่างเดียวไม่ได้จังหวะต้องมาด้วย
หนูก็ทักไปเตือนเขาส
เออ
อุ๊ยดูท่าดิ
ิ
น่ารักไหมคะ
ดูท่าดิ
หนูก็ทักไปเตือนเขา
อุ๊ย
โอ้ยเดี๋ยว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 โจข้างบนอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สิถ้าเขาลืมอ่ะ เฮ้ยไอแซมมาละ
ได้ครับพี่โจ
น่ารักไหมครับ
แซม
ครับ
มีมีคนชอบยังอ่ะ
ฟังข้างบน
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ย หัวเขียวเนี่ย เมื่อมึงลองหวัดดีเขาดิ
ทักทักทาย
มึงลองหวัดดีเขาดิ อะครูอะ
สวัสดี
ไม่ไม่ไม่โอ้โห แซม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี้นาทีร้องเพลงไปก่อน
ชื่อบางแซมครับ แล้วเออนี่ชื่ออะไรอ่ะ
ปวดหัวเลย
ชื่อพระเจ้าค่ะ
โอ้ยชื่อน่ากินจังเลยครับ
อันนี้ชื่อ
ยินดีได้รู้จักเหรอ
แต่มึงเอาไปคุยกับใครดิกูขอ
กินอะไร
ใจใจกูจะขาดหรอกูฟังมึงคุยใจกูจะขาดหรอไอ้เหี้ย
เอาเอาเอาง่ายคุณแซมคือบ๊ะจ่างเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนผมที่ประเทศนู้นใช่ไหมแล้วเพื่อนผู้หญิงเขามีอีกประมาณแปดเก้า
ไม่บ๊ะจ่างคนเท่าไหร่ไอ้แซมมึงฟังนะบ๊ะจ่างคนเท่าไหร่คนนู้นเชื่อกูไอ้แซม
ดูข้างบนด้วยอ่ะ
คนนู้นเชื่อกูคนคนนู้น
พี่ซาร่าเบาหน่อยพี่
เฮ้ย
พี่ซาร่าเบาๆได้เบาค่ะ
แซม
คุณคุณซาร่าคุณซาร่าบัตรบัตรดีคุณแซมหน่อยฮะ
นุกเกอร์ครับ
เบาหน่อยพี่
อุ้ยอุ้ย
ไปไหนคะเนี่ย
อุ้ยเหี้ยแซม
พี่ซาร่าเบาหน่อยเอ้ยพี่โจมึงถ่ายกูต่อยไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ มีคนทักข้อความมา
มึงถ่ายกูซ้ำอ่ะกูล่ำแน่
มีคนทักข้อความมาน้อง
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าไม่มีแฟน
มีคนทักข้อความมามีคนทักข้อความมา
จะเอาไปฟ้องพี่บังไอ้เหี้ยแล้วกูก็โดนด่า
มี มีคนทักข้อความมา
ซาร่าเร็วๆขอใกล้ๆขอใกล้ๆสวัสดีคุณสนุกเร็ว
ครับ
สวัสดีค่ะคุณสนุก
ฉันปฏิเสธ
สวัสดีครับคุณซาร่า
ทำไมถึงปฏิเสธนะ
อยากถามก่อน
โอ้ยรับของขวัญสักกล่องไหมครับ
ค่ะ
โจดิ
ยังไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ไม่
กูอยู่ท่ามกลางอะไรวะอยากรู้จริง
อ๋อ
ไม่ใช่โจนะ
เหนื่อยวะ
โอ้โหที่อะไรกันเนี่ย
พี่
ไม่ไหน
เอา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 
โอ้ยเหี้ยอุ้มกันแล้วอ่ะ
จางลูก
ถ่ายไหมถ่ายทวิตเตอร์ไหม
อ๋ออยากให้อยู่ด้วยกันนะ
แต่วันนี้พระจางจะเป็นแบดค่ะ
โอ้โห
กูปวดหัว
ไอ้เหี้ยแคปไม่ได้วะไอ้สัตว์
เจออะไรอย่างงี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยกดที่อะไรแคปนะ
อย่างอื่นไหมล่ะคะ
ก็ได้นะครับ
โอ้ยยา
ได้เหี้ยเลย
อุ้ย
อ้าวเฮ้ยมึงด่ากูทำไมเนี่ย
เอาเปล่าครับพี่ไม่
ไอ้แซมพี่นะเว้ย
ดู YouTube อยู่ครับพี่ไม่บอกได้
อยากกินพระจางเหรอคะ
เฮ้ย
ไม่นี่ไม่จบนะไม่เลิกนะ อยากกินจังเลยอ่ะ
เจ็บคอก็ผักได้ค่ะ
น้องผมเอาจริงนะเอ้า คุณมาเล่นเล่นนี้น้องผมเอาจริงนะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
คุณจะมาเล่นน้องผมหิวนะ
รู้เปล่าเราเล่นกับไฟมา
โอ้โหแก๊งพี่พาโบนะนี่อยู่อยู่แก๊งพี่พาโบนะนี่
ไอ้เหี้ยมันมันมัน
พอแล้วพี่เจ็บคอ
จริง
แซมเขาเจ็บคอ
แล้วโสดหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
เจ้าว่าไงพี่คนนี้
มาแล้วแต่มึงดิ
เดี๋ยวคือคือนี่คือคือเราสามารถตกลงแล้วคือเป็นอันนี้ได้เลยเหรอคะ
คู่ข้างล่างไว้เท่าไหร่เดี๋ยวขอฟังคู่นี้ก่อนแล้วกัน
สวัสดีนะคะพอดีไม่อยากมีแฟนอยากมีแค่เก๊กอะค่ะ
อุ้ยเขาโอ้ยเฮ้ยน้าผมชอบเลย
ไปซะปะ
อุ้ยมึงชอบไม่ใช่เหรอแซม
sorry นะคะ
เอามึง
พี่อะไรใครใครชอบใครใครชอบเป็นกิ๊กมึงบ้า
แอบแซบไง
อะไรนะครับ
อย่าแซบดิ
แอบแซบอะไร
แกพี่จุ่ม
พร้อมแต่ปากซอยแล้ว
แบดจังไม่มีหรอกแฟนหรือว่าความสัมพันธ์ที่มันลงตัวมีแค่กิ๊กเท่านั้นก็พอแล้ว
เราเริ่มกันเลยไหมคะ
เฮ้ยใครเขาเผยที่อะไรวะ
ดีนะครับ
โอ้โหนี่มึงไปคนหนึ่งมึงอุ้มอีกคนหนึ่งต่อ
อะไรนะคะ
มึงนี่เหี้ยตัวจริง
ก็เนี่ยเขาเรียกว่าแบดตัวจริง
บ้าค่ะ
ดีครับดีครับดี
พอแล้วพอแล้วเจ็บคอแล้ว
ข้างบน
เจ้าเหนียวพี่โอเลี้ยงหายไปไหนอะโอ้โหอยู่ตรงนั้น
กูขึ้นไม่ได้
เมื่อกี้พี่จะพูดอะไรนะเหมือนพี่จะพูดอะไรก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสิบนาที
เฮ้ย
หมับเขาให้
เฮ้ย
เกินไปแล้ว
มันมันไปแรงไปไหมพี่นุ๊กมันเกินไปหรือเปล่า
เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยโอ้โหเกิน
พี่ซาร่าพี่ไม่เคยทำอย่างนี้กับใครนะ
กูมีกำลังใจทำงานแล้วเว้ย
เวอร์นะเนี่ยอย่างนี้เวอร์นะ
ไอ้โจ๊กแคบเว้ย
พี่นี่
ไม่เคยทำ
พี่นี่โดดไม่รู้ลมจริงๆเลยนะพี่นุ๊ก
มันก็ยังกอดไปอยู่ที่เราโซแซกไง
เราคือนี่รถใคร
คุ้มไหมล่ะ
แต่มึงไม่มีจุ๊บนะแซมแต่มึงไม่มีจุ๊บนะ
ไม่มีจุ๊บไง
รถใครก่อน
จุ๊บเอาไว้ให้สำหรับคนพิเศษ
อ๋อแซมมึงไม่พิเศษอะไอ้โง่เขาบอกไงไอ้เหี้ยโง่
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ร้องเพลง
กูต้องใส่ไข่หรือวะ
ได้ร้องเพลงให้ทำให้คน
นะพี่โจผมต้องใส่เพิ่มไข่ดาวเหรอวะ
ไอ้โจ๊กแคบกันน้อง
ความสุขนี้นะ
ไปไปจบจบแคปก็ได้นะหรือไง
แซมจบแคปปะ
เชียเย็นแม่พรุ่งนี้
เฮ้ยเอาเอาเอาไอ้สัตว์ toxic
ไม่ครับพี่มันเป็นเพลง
อ๋อโอเคโอเค